สวัสดีครับ Cactus ริมรั้วครับ นี่ครับเมล็ดที่ลุงทำได้ปีนี้ ปี67เดี๋ยวเรามาเพาะกันนะครับวันนี้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี เมล็ดและก็ ป้ายแท็กจะได้รู้ว่าเป็นลูกของต้นไหนกับต้นไหน แล้วก็กล่องโฟมเจาะรู มะพร้าวสับ แล้วก็ดินปลูกธรรมดา แล้วก็พีทมอส แต่ลุงจะใส่ขุยมะพร้าวไปหน่อยนึงมันจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนครับ ยากันลา ยาเร่งราก สตาร์เกิลจีใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็ปุ๋ย แล้วก็เชือกฟาง แล้วก็ถุงพลาสติกครับ โอเคครับ ก่อนอื่น เราก็จะใช้ มะพร้าวสับรองก้นเดี๋ยวนะครับสักครู่ครับ ก่อนอื่นแล้วก็นี่มะพร้าวสับรองก้น แต่ถ้วยโฟมลุงมันเล็กไปหน่อยไม่เป็นไรใช้ให้หมดก่อนคราวหน้าค่อยซื้อมาใหม่ นี่ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ใส่ดินปลูก ใส่ยังไม่ต้องเต็มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่พีทมอส กบ อีกครั้งหนึ่ง นี่ใส่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ออสโมโคสเผื่อมีรากมา เผื่องอก จะได้มี อาหารแล้วก็สตาร์เกิลจีไว้ไหนเนี่ย นี่สตาร์เกิลจี ใส่สตาร์เกิลจีนิดหน่อยเพื่อความสบายใจ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาพีทมอสกบหน้า เสร็จแล้วเราก็ เอาพีทมอสกบหน้า นี่สตาร์เกิลจีแล้วก็อย่าเอามือไปจับโดยตรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นสารฆ่าแมลง มันอาจจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ นี่เอาพีทมอสกบหน้า นี่กบอย่างนี้ ทำแบบง่ายๆสไตล์ลุงเท่งนะครับ เดี๋ยวลุงกบก่อน นี่ครับเตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำไว้แช่กันครับ อันนี้กบหน้าด้วยพีทมอส อันนี้กบหน้าด้วยพีทมอส แต่อันนี้ไม่ใช่พีทมอสใช้ ขุยมะพร้าวกับ ดินปลูกร่อนแต่ไม่ได้ใส่เพอร์ไลท์ข้างหน้า ทดลองดูเผื่ออีกหน่อยถ้ามันขึ้นดีเราก็เลิกใช้พีทมอส โอเคครับเดี๋ยวลุงไปเตรียมน้ำก่อนครับ พอเราได้น้ำมาแล้วเราก็ใช้น้ำเปล่าครับอันนี้เป็น ยากันลา อุ๊ย ใส่พอประมาณพอ อันนี้เป็น เร่งรากครับ ผสมยาเร่งราก กับน้ำ แล้วก็ ยากันราแล้วเราก็เอาพอตของเรามาแช่ไว้เลย แช่ให้อิ่มน้ำแล้วเราก็จะโรยเมล็ดกันครับ แช่ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงแช่ไว้ก่อน อิ่มน้ำแล้วทีนี้ ลุงก็โรยเมล็ดเลยครับ นี่โรยโรยโรย โรยไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะได้เอาใส่ถุงง่ายๆหน่อย อย่าโรยชิดกันมากนะครับ เดี๋ยวเวลาเกิดขึ้นงอกขึ้นมาแล้วโอ้โหแน่น เหนื่อยอีกครับ โรยประมาณนี้ครับ โรยแล้วเราก็ใส่ป้ายเลยครับ นี่เราเขียนแค่ว่าคิดก็พอละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ถุง นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็มัดเชือกไว้แล้วก็ไปวางที่ อย่าไปโดนแดดโดยตรง ให้โดนแสงลำไรพอ เดี๋ยวลุงมัดให้หมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ ทำแค่10พอตพอแล้วครับ ตรงนี้จะโดนแดดช่วงเช้า ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง โอเคครับ เดี๋ยวถ้างอกแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ แต่ถ้าลุงไม่ถ่ายก็แปลว่า มันไม่งอกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม กดติดตามลุงเท่งด้วยนะครับ Cactus ริมรั้ว สวัสดีครับ